สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมกร มีพฤษภ แล้วก็มีกัน ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกร พฤษภ หรือว่ากันในโหราศาสตร์ไทย หรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะ มาค่ะ จะเป็นคนปัจจุบันก็ได้ จะเป็นคนเก่าก็ได้ แต่คนถ้าเป็นคนใหม่ ใหม่ล่าสุดก็ยังต้องได้คุยนะ เออ ไม่ใช่ใหม่แบบ ใหม่ไปยังมาไม่ถึง ไม่ได้นะจ๊ะ เอามาค่ะ ขอไพ่ให้สถานการณ์เนาะ ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกันหน่อยนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ Chariot กรกฎ ความสัมพันธ์นี้ พี่ว่ากรกฎมันไม่ค่อยง่าย พอไพ่ Chariot ขึ้นน่ะ มันเหมือนสถานการณ์ในความสัมพันธ์ที่มันมีอุปสรรคเป็นตัววัด ในบางเคสอะ อุปสรรคของความสัมพันธ์คือระยะทาง บางเคสอุปสรรคของความสัมพันธ์คือเรื่องราวของ เป็นคนต่างชาติต่างภาษา อุปสรรคในความสัมพันธ์นี้คือเรื่องราวของภาษาอ่ะ ไม่เข้าใจกัน บางท่านอุปสรรคในความสัมพันธ์คือการ ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตช่วงอายุต่างกัน อะไรอย่างเงี้ย มันมี มันเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชันสู้ชีวิตประมาณหนึ่ง <laughs> นะคะ อ่ะ ไปต่อสิ ขอไพ่หน่อย ชาวธาตุดิน อู้ หรือหมายถึงบางทีความสัมพันธ์นี้มันกำลังวน กำลังมาถึงก็ได้นะ มีสองเหรียญขึ้น มีไพ่หกถ้วย อ่ะ เป็นความสัมพันธ์ของคนที่อายุห่างกันก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ของคนที่สองเหรียญหกถ้วยคนเก่าได้ไหม คุณน่าจะมีใครสักคนที่คุณจำได้ หรือบางท่านน่ะ เป็นคนที่แบบคุณก็สงสัยว่าคนคนนี้เกิดมาเป็นอะไรกับคุณกันแน่ ทำไมมันดูเป็นคนที่วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณ ทั้งๆที่คุณก็ ก็ตั้งใจที่จะ move on ตั้งใจที่จะเดินหน้า แต่ว่าก็ยัง ก็ยังเหมือนมี มีเหตุการณ์หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้สถานการณ์แบบนี้ เรื่องแบบนี้มันวนๆเวียนๆอยู่รอบตัวคุณ หรือแม้แต่คนคนนี้ ก็เป็นได้ นะคะ คิดถึงใครอยู่หรือเปล่า คิดถึงใครในความทรงจำอยู่หรือเปล่า ชาวธาตุดิน หรือถ้าไม่งั้นก็ต้องอายุห่างกัน ประมาณหนึ่งอะ แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่เราสัมผัสได้ว่า ความสัมพันธ์นี้มีคำว่าได้รับการดูแล เออ ขอไพ่ให้ธาตุดินหน่อยนะคะ มีไพ่สิบเหรียญ ครอบครัวเรารู้จักเขา ครอบครัวเขารู้จักเรา ความสัมพันธ์นี้มีคำว่าความผูกพันนะคะ มีคำว่าความผูกพัน มีคำว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บางท่านเจอกันในออฟฟิศ ในที่ทำงาน ในโรงเรียนสถานศึกษาอย่างเงี้ยได้ นะ ขอไพ่หน่อย แล้วสามารถหมายถึงอีกคนหนึ่ง มันมีคนคนหนึ่งรวยมากๆเลยอะ มีสิบถ้วย ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาเราสองสามคนความสัมพันธ์นี้น่าจะดีได้นะ เพราะเหมือนแบบ จุดประสงค์ในการมาเจอกันน่ะ มัน มันค่อนข้างรู้ชัดเลยว่า ฉันมาเจอกับคนคนนี้ ฉันไม่ได้ต้องการเป็นเพื่อน เป็นคนคุย เป็นคนรู้จัก เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นอะไรเงี้ย แต่มันคือความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันขนาดนี้ เพราะเรื่องราวของต้องการเป็นครอบครัว เป็นคนรัก มีไพ่เดวิล ขอให้มันไม่เป็นปัญหาของเราสองสามคนเถอะ เพราะถ้ามันเป็นปัญหาของเราสองสามคน มันจะ มันจะดูทุกข์เพราะมันมีความผูกพันแล้วมันตัดกันไม่ขาด แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีปัญหาของเราสองสามคน ประเด็นในเรื่องของความต่างที่พี่พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปอะ มันเป็นอุปสรรคที่แก้ไขได้ยากค่ะ The Devil ขึ้น แก้ไขได้ยาก พัวพันแล้วก็ติด ติดบ่วงอยู่ตรงเนี้ยยังแก้ไขไม่ได้ เรารู้สึกว่าเรารู้แหละว่าอุปสรรคนี้มันคืออะไร ทั้งๆที่จริงๆคนสองคนรู้สึกดีต่อกัน มีความผูกพันซึ่งกันและกัน แต่ก็แก้เงื่อนไขตรงนี้ไม่ได้อยู่ดี แก้ความ toxic แก้ความเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ สมมุตินะนะ ขอไพ่หน่อย มีไพ่ High Priestess อืม ในบางเคสปัญหามันเป็น <laughs> ปัญหามันเป็นปัญหาเราสองสามคน หรือในบางเคสปัญหาในความสัมพันธ์นี้คืออะไรรู้ป่ะ ด้วยความที่พี่บอกว่ามันมีอุปสรรคแล้วมันต้องสู้อะ ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไม่ได้ ถึงแม้มันจะถูกต้อง เนี่ยโสดกับโสดเลยนะ แต่ด้วยความต่าง แต่ด้วยอะไรบางอย่าง รู้สึกว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอด หรืออยู่กันได้แบบสงบสุข ต้องอยู่เงียบๆ อืม ต้องอยู่เงียบๆ ความสัมพันธ์เนี้ย พี่ว่า ใช้เซนส์ได้ค่อนข้างเยอะ บางทีอ่ะมันเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ต้องสื่อสารกันแต่รู้ว่ามีความคิดถึง ไม่ต้องสื่อสารกันแต่บางคนน่ะรู้สึกเหมือนไม่ได้คิดถึงเลยอะไรเงี้ย แต่อยู่ดีทำไมฝันถึง ไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสารกันทำไมมันอยู่ดีฝันถึงได้ ทำไมถึงเห็นสัญญาณบางอย่างที่มันซ่อน ที่มันถูกซ่อนมาในของใช้ส่วนตัว ป้ายสัญลักษณ์บางอย่างที่ มันเผอิญ ตัวเลขก็ดี ไม่จำเป็นว่าต้อง angel number นะ ไม่จำเป็นนะ แต่ว่ามันจะมีสัญลักษณ์หรือทรายบางอย่างที่พอเราเห็นปุ๊บ เรานึกถึงคนนี้ หรือเขาเห็นปุ๊บ เขานึกถึงเรา แบบนั้นนะคะ ฟังเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปนะทุกคนฟังแล้วนอนไปได้เลย ฟังแล้วนอนไปได้เลย มีไพ่ห้าเหรียญ บางคนมีมาก บางคนมีน้อย บางคนพอห่างกัน รู้สึกเลยว่าบางอย่างของชีวิตมันหายไป เออ แต่ก่อนไม่มีก็อยู่ได้อะ แต่พอมีมาแล้ว แล้วมันหาย มันเหมือนมันพร่อง บล็อกไปเลย เหมือนแบบอะไรบางอย่างมันหลุดพรวดออกไปอย่างเงี้ย ไม่รู้จะพูดว่ายังไง แต่มันหายไปครึ่งนึงอะ ครึ่งนึงของชีวิต เออ มันหายไปอะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นเลยอะ เพราะพอมันเจอกันแล้วมันผูกพันเหมือนที่พี่บอกอะ มันมีความผูกพัน มันมีความรู้สึกบอกไม่ถูกว่า ทำไมต้องเป็นคนนี้ ทำไมต้องเป็นรักครั้งนี้ ทำไม ทำไมฉันต้องสู้ชีวิตขนาดนี้เพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้รักครั้งนี้อะ อ่ะ ดูซิ เอ้ยยะ ไพ่ที่บินออกมาฉันเอาใบเดียวนะจ๊ะ เอาใบนี้ ห้าดาบ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีซะทีเดียวหรอก เหมือนที่พี่บอกพอมันมี Devil มันมีความ toxic ห้าดาบเนี่ยมันคือเวอร์ชั่นที่บางทีมันหายกันไปแล้ว หรือมันเป็นเวอร์ชั่นที่ อีโก้สูงทั้งคู่อะ ถ้า คนหนึ่งไม่ทักอีกคนก็ไม่ทัก ตลอดเวลา อีกคนไม่ทัก อีกคนไม่ทัก อีกคนไม่ทักอยู่เงี้ย จนไปมามันกลายเป็นเหมือน เหมือนรู้สึกถึงกันแต่ก็ไม่ทักกัน ไม่หากัน ความสัมพันธ์นี้ห่างกัน แต่ก็คิดถึงกัน แต่ก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์เวอร์ชันสุขภาพดี ไม่ใช่ healthy ขอไพ่หน่อยนะคะ ชาวธาตุดินณปัจจุบัน Emperor ไหมอะ Sorry ขอมองอีกที King ถือไม้ โอเค เวอร์ชันแบบข้าราชการและท่านเจ้าเมือง The Magician เวอร์ชันเนี้ย เป็นคนที่ ที่มันดูยากอะเพราะส่วนหนึ่งอะเขาทั้งเขาและคุณไม่ได้ใช้อารมณ์นำทาง แต่ใช้เหตุและผลในการนำทางในความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้รู้สึกห่วงใย รู้สึกดีต่อกัน รู้สึกโหยหาต่อกัน แต่เลือกที่จะเก็บงำความรู้สึกไว้ ทั้งๆที่จริงๆคนสองคนมีความต้องการซึ่งกันและกัน รู้สึกว่าใช้ชีวิตแบบไม่มีมันก็อยู่ได้แหละ แต่ถ้ามีมันดีกว่ามากเลย อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เท่าที่อ่านได้นะ อันนี้มีมกร ตรงนี้มีกรกฎ หรือสามารถไปลัคนาราศีอื่นๆได้เลยนะคะ ไปดูกันจ้ะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้นะขอไพ่หน่อย เขารู้สึกไงกับคุณอะชาวธาตุดิน เอาเราก่อนสิ ตั้งสติพี่เมย์ตั้งสติ คุณรู้สึกไงกับเขาธาตุดิน คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ ฉันเป็นซังกุงสูงสุด เก้าเหรียญ หน้าไพ่แบบอูลาลาอูลาลามาก เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ มีอะไรไหม ไม่ โอเค เฮโรแฟนต์นะคะ กรกฎ พฤษภสิ เฮโรแฟนต์น่ะ เทมเพลนค่ะ ธนู สองไม้ หนึ่งดาบ โอเค มันเอียงไหมเนาะ โอเค แล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุดิน เขารู้สึกไงกับคุณ หกเหรียญ สองดาบ หกเหรียญสองดาบ เก้าไม้ สองเหรียญ สองเหรียญ แปดไม้ Chariot โอเค มา ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลย สลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ามันยังไม่ใช่การดูส่วนตัว และเป็นเรื่องปกติมาก ถ้ามันไม่ตรงเลย เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนั่นเองนะจ๊ะ โอเคจ้ะ มาดูกัน ฟังเพลินๆ ฟังผ่านๆนะคะ อ่ะ มา ท่านใดที่สนใจเช็คดวงส่วนตัวมีโปรพิเศษนะคะ อยู่ที่ด้านล่างค่ะ โปร สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์สามารถดูได้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ทักมาได้นะคะ โอเค เหมือนอ่านสปอตโฆษณาเองเลย ในหน้าไพ่ความรู้สึกที่เขามีต่อเราน่ะ อยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่อ่านเรารู้สึกกับเขาก่อน แบ่งเป็นสองเคส แบ่งเป็นสองเคส เคสแรกคือ เคสที่ตัวเราเอง มีความรู้สึกว่าเขาไม่สนใจเราเลย เขาไม่ดูมีความกระตือรือร้น เขาดูเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง วันๆทำแต่งาน วันๆหาแต่เงิน วันๆเรียนหนังสือ วันๆสนใจแต่เรื่องของตัวเอง ดูเป็นคนกำลังมีอนาคตบางอย่างในชีวิตเนี่ย เป้าหมายข้างหน้าตรงนั้นมันดูไม่มีเรา เอ๊ะ มันยังไง มันดูไม่มีเรา ดูมีความรู้สึกว่าเขาคิดที่จะทำอย่างนั้น เขาคิดที่จะทำอย่างนี้ เขาคิดที่จะทำอย่างงู้น เป้าหมายของเขามันเป็นเป้าหมายที่ไกลเราไปทุกที ในขณะที่เราก็ประคับประคองความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ ในขณะที่เราก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่เขาตั้งใจหรือปรับตัว เราก็ปรับตัวนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ปรับตัว เราไม่พัฒนาตัวเอง คุณก็ปรับตัว คุณก็พัฒนาตัวเอง แต่มันไม่ทันเขา เพราะอะไร เพราะเป้าหมายของเขาอะ มันเป็นเป้าหมายที่มันถูกวางไว้แล้วล่วงหน้า โดยที่แบบถามฉันหรือยัง ฉันก็ไม่ได้วิ่งเร็วเท่าเธอ อารมณ์ประมาณนี้ ฉันก็ไม่ได้วิ่งเร็วเท่าเธอ ฉันก็สู้ไม่ได้เท่าเธอ ในขณะที่สมมุตินะ ตัวเขาอะอาจจะเหมือนแบบถ้าอยู่ในช่วงการเรียน การสอบ หรือการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ มันคือจังหวะที่เขาอ่านแล้ว สอบแล้ว สอบติดแล้ว แล้วไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ณ ปัจจุบันถ้าคุณอยู่ไทยก็อาจจะอยู่ตปท อยู่ต่างประเทศไปแล้วก็ได้ ซึ่งตัวเราอะสมมุตินะ เรา เราก็อยากไปอยู่กับเขาอะ ไปมีเวลาร่วมกับเขา แต่ แต่ฉันยังติวภาษาอังกฤษอยู่เลยอะ อย่าพูดถึงเรื่องการไปสอบชิงทุนหรืออะไรเลยอะไรเงี้ย มันดูเป็นคนละสเต็ป มันก็เลยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีอนาคตนะ เขาวางแผนชีวิตดีนะ แต่เผอิญว่าไอ้แผนนั้นมันไม่ได้ include เราเข้าไป เนี่ยไพ่เก้าเหรียญ มันดูเป็นแผนคนโสด มันไม่ใช่แผนคน คนมีคู่อะ เราก็เลยมีความรู้สึกเหมือน <laughs> แต่ก็ยังชื่นชมเขาอยู่ดีนะ แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนบางที ถ้า ถ้าเป็นโสดก็น่าจะดี สำหรับตัวเขานะคะ พอมาสู่ตัวเขา คนคนนี้เขารู้สึกปลาบปลื้มรู้สึกดีใจ จากการที่ที่เขาทำเป้าหมายของเขาสำเร็จนะคะ เขาทำเป้าหมายของเขาสำเร็จ แต่ในบางครั้งเนี่ย ในจังหวะที่คุณไม่รู้หรอก ว่าคนคนหนึ่งที่กำลังแบบพาตัวเองไปสู่จุดที่มันมีแรงเสียดทานสูงๆอ่ะ มันมีความเครียด มันมีความกดดัน เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเครียด เขารู้ว่าเขาทำให้คุณกดดัน เขารู้ว่าที่คุณพรั่งพรูในการ text message ไปหาหรือพยายามระดมโทรหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันมาจากความรู้สึกไม่มั่นคงในใจว่าแบบ เขาวางแผนโดยที่ไม่มีคุณ เขาสื่อสารโดยที่ไม่มีคุณ แต่เขา เขาตั้งใจกับสิ่งนี้ที่เขาทำมานานแล้วอะ เพราะฉะนั้นน่ะ ต่อให้มันเป็นสิ่งที่ตัวเราเองอะ ก็ไม่ได้อยากที่จะแบบ ไปให้ถึงจุดนั้นถ้าไม่มีเขาอะ แต่เขาก็ยังต้องไปตรงนั้นอยู่ดี เหมือนเป้าหมายเราอะ ตั้งใจแค่ว่าโอเคเรียนจบป.ตรีมาต่อโทในไทยก็ได้สมมุตินะ แล้วก็ทำงาน แล้วก็มีเขา เป็นคู่ก็จบแล้ว แต่เขาอะคือคนที่วางแผนมานานแล้ว อาจจะตั้งแต่มัธยมเลยก็ได้ ว่าเป้าหมายคือเรียนตรีจบต่อโทต่างประเทศหางานทำต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย มันอาจจะเป็นอย่างนั้นน่ะ มันเหมือนเป้าหมายของเขามันมาก่อนการเจอเราอะ เออ อะไรแบบเนี้ย แต่คนคนนี้ก็ทำให้คุณจะต้องเหมือนแบบ ปรับเป้าหมายตัวเองให้ยากขึ้นให้สูงขึ้น เพื่อที่จะเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆเขา ซึ่งเขารู้ นะคะ ซึ่งเขารู้นะ ว่าคุณพยายามคุณสู้คุณลุย อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าหนึ่ง เขาจะทนรับแรงกดดันที่มันมาจากฝั่งคุณได้มากแค่ไหนกับคนที่แบบ เหมือนมีความ ฝากฝัง ในการประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์บางทีเวลาที่คุณพยายามระดมเท็กซ์หาเขาระดมคุยหาเขา เขากำลังอยู่ในช่วงยากๆในชีวิตของเขาอยู่ เก้าไม้สองดาบอยู่ช่วงของการตัดสินใจ อยู่ในช่วงของการพยายามอ่านหนังสือ อยู่ในช่วงของการที่แบบเจ้านายกำลังให้โปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็แบบต้องแก้ไขผ่านหน้าที่การงานไปให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ มันเลยเป็นอะไรที่เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงต้องปรับตัวอีกเยอะนะ The Chariot ขึ้น นะคะ แล้วในบางเคสถ้าเป็นต่างชาติอะมันยังอยู่ในเวอร์ชั่นที่คุยกันยังไม่ค่อยเคลียร์ ยังมียังมีกำแพงภาษาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ไม่ว่ามันจะเป็นการใช้ภาษาอะไรก็ตามอะแต่มีความรู้สึกเหมือนเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งนะคะ เคสต่อมา ถ้ามันเป็นเคสที่ตัวคุณเอง ชาวธาตุดิน สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่ได้อะไรเขามาก แต่คุณมีคนที่มาถามถึง พี่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณโฟกัสมากๆเลยในเวลานี้ บางท่านเป็นเรื่องของการเรียน การสอบ ต่อไปในระดับที่สูงขึ้น หรือเป็นอยู่ในโหมดของการแบบ เรามองคนนี้เป็นกัลยาณมิตรคนหนึ่ง โดยที่เราแบบก็รู้สึกผูกพันนะ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องมองคนนี้เป็นคู่ชีวิตก็ได้ คือตอนนี้คุณสามารถพักคนคนนี้ไว้ก่อนหลังเป้าหมายในชีวิตคุณได้ คุณสามารถอยู่เป็นโสดก็ได้ เออขอให้มีทุกอย่างอะ คือถ้าเลือกในเวลานี้ชาวธาตุดิน คนที่เลือกเป็นโสด ระหว่างเลือกความรวยกับเลือกเขาคุณเลือกรวยนะ <laughs> ในหน้าไพ่พี่บอกเงี้ย เหมือนคุณเลือกรวยนะ เลือกรวย เลือกเก็บเงิน เลือก เลือกสิ่งที่เป็นความรู้ของตัวเอง เลือกสิ่งที่เป็นแบบ เขาเรียกไง สมบัติที่มันจะติดตัวคุณไปอะ แต่ไม่ใช่เลือกความรักอะ คุณเลือกอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วเหมือนเป้าหมายคุณในเวลาเนี้ย คุณไม่ได้พึงพอใจกับการมีชีวิตอยู่ตรงนี้ ไม่ได้พึงพอใจกับการทำงานที่นี่ ไม่ได้พึงพอใจกับการอาศัยอยู่ที่นี่ ไม่ได้พึงพอใจกับความรู้ความสามารถหรือโอกาสณปัจจุบันที่คุณมีอะ คุณกำลังเพิ่มพูนอะไรสักอย่างในชีวิตคุณอะ เพื่อที่จะพาตัวคุณไปสู่จุดที่สักเซสมากกว่านี้ เห็นแล้ว เป็นแบบนั้น โดยที่เป้าหมายเนี้ยไม่ ไม่ต้องมีเขาก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้โอเค คอย support มีเว้นระยะห่างคุยกันบ้าง แต่ว่าไม่ต้องตลอดก็ได้ ตัดภาพมาที่เขา ถ้าณปัจจุบันคุณเป็นคนแบบที่พี่อ่านไปข้างบนนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยากพูดคุยอยากสื่อสารกับคุณอยู่เรื่อยๆอ่ะ แต่เขาดูรอแชทคุณนานมากเลย สรุปไปทำอะไรอยู่ ทำงานอยู่ หรือเดินทางอยู่ หรือทำอะไรอยู่ มีอะไรที่ทำให้แบบตอบได้บ้าง ตอบไม่ได้บ้าง สถานการณ์มันดูเป็นความกระท่อนกระแท่นแบบวนๆเวียนๆ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวไม่ได้คุย เดี๋ยวเงียบ เดี๋ยวไม่เงียบ คือสรุปมันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย คุณเลือกใครไปหรือยัง คุณมีคนใหม่หรือเปล่า หรือคุณ จริงๆเขาว่าคุณเลือกใครไปหรือยัง เพราะ เพราะ เพราะว่าคุณไม่สม่ำเสมอกับเขาไง พอคุณไม่สม่ำเสมอกับเขา เขาก็เลยคิดได้ว่า หรือว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแล้วในความสัมพันธ์ แต่ที่แน่ๆคุณไม่เลือกเขาแน่ๆ เพราะเขาดูลำบาก เขาดูลำบาก แล้วก็มันมีเกณฑ์ที่ถ้ามันเป็นไปได้มันคง มันคงต้องมีการเดินทางมาเจอกันอะ แบบ face to face อะ เห็นหน้า เออ เพื่อที่จะได้สอบถามความเป็นไปหรือมันเป็นยังไงกับความสัมพันธ์นี้ พี่ว่าเขาค่อนข้างมีแผนในการแบบจะเจอหรืออะไรนะ อืม อ่ะ ชาวธาตุดินไปดูซิ แพลนในใจนะคะ ที่เขาคิดที่จะทำกับความสัมพันธ์นี้นะ การ take action ธาตุดิน แปดไม้ พูดอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> พูดมันออกมา แปดไม้ พูดมันออกมาค่ะ แปดไม้แปดดาบค่ะ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ สี่ดาบ โอเค ตัวอะไรคือตัวหนังสืออะไร พี่เมย์มองไม่เห็น เอ่อ เจ็ดเหรียญนะฮะ เดท โห แฮงแมน เอามา แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับความสัมพันธ์นี้นะ เอาในเคสที่เขาไม่มีเราในอนาคตในแบบที่เรารู้เลยอะ พูดแน่ๆ เพื่อที่จะเหมือนแบบขอจบความสัมพันธ์ เพราะรู้สึกว่ามันมีปัญหา มันมีความติดค้าง แล้วก็มีความรู้สึกความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ คือปัญหามันเยอะเกินอะ มันมีความอึดอัด เขารู้สึกว่ามันมีความอึดอัด เขารู้สึกว่า ในเวลาเนี้ย ถ้าเขาขอแบบห่างกันสักพัก ไอ้ประโยคประมาณนี้จริงๆคือเลิก จริงๆคือเลิก จริงๆคือจบ จริงๆคือห่าง มันมีเกณฑ์เป็น เป็นอย่างนั้นได้สูงนะคะ เพราะว่า เออ อย่างน้อยๆ หนึ่งในลัคนาราศีที่ ที่ดวงตกพินทุบาทอยู่ในเวลาเนี้ย มกรพฤษภกันน่ะ เออ พฤษภใช่ไหม พฤษภก็มีมฤตยูอยู่บนหัวตัวเอง แล้วก็กันก็มี ราหู อยู่ตำแหน่งคู่ครองเลยอะ ถึงสอง สองลัคนาแล้วอะ ที่เอฟเฟกต์อยู่ในเวลานี้นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูง ที่แบบจะเจอความสัมพันธ์แบบ ปลิว สำหรับ สำหรับคนที่รู้สึกอยู่แล้วว่า อยู่แล้วว่าความ ความสัมพันธ์เนี้ย เรา เราไม่ได้อยู่ในแผนเขาตรงนั้น เขาอาจจะมีการพูดออกมาตรงๆว่าเขาอึดอัด เขาขอไปทำเป้าหมายของตัวเองก่อนหรืออะไรเงี้ย มันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ ข้อต่อมา สำหรับคนที่เราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คนที่เราสามารถอยู่ได้ตัวเอง เขาก็จะพูดเหมือนกันนะ เพราะเขามีความรู้สึกว่า คุณสามารถใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่มีเขาเลยอ่ะ เขาไม่รู้เขาจะอยู่ตรงนั้นไปทำไมอ่ะ แต่ถามว่าเขาลืมคุณได้ไหม พี่ว่าก็ไม่หรอก แต่ก็ขอเงียบๆ ขอนิ่งๆไปในแบบที่ก็มีความแบบ ก็มันคาใจข้างในลึกๆอะไรเงี้ย แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า แต่มัน แต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ ฉันจะต้องทำยังไงกับสิ่งนี้ดี ถึงแม้ฉันจะรู้สึกผูกพันกับเธอ ถึงแม้ฉันจะมี ความรู้สึกกับเธอ แต่ฉันก็ ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันมีความ toxic ในบางเคสถ้ามันเป็นปัญหาเราสองสามคนน่ะ มันไปต่อไม่ได้ อืม มันต้องมีคนหลุดออกไปจากความสัมพันธ์ละหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเป็นเคสความสัมพันธ์ที่แบบเป็นคนโสดกับคนโสดแล้วมันมีความต่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคำพูด มันจะมีช่วง ที่ทำให้รู้สึกว่ามันต้อง มันต้องพัก เพราะว่าถ้าคุณไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเลย เขาไม่รู้จะทำอะไรกับสิ่งนี้จริงๆอะไรเงี้ย อืม เขาไม่รู้จะทำยังไงได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะบอกแล้วมันมีเกณฑ์เป็นเหมือนแบบ คนที่ความสัมพันธ์มีปัญหา มีเป็นคนเก่าหรือเรื้อรังประมาณหนึ่งด้วยอ่ะ ขอไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยสิ อันนี้คือพูดออกมาด้วยความน้อยใจเลยนะเนี่ย ไอ้เคสที่สองเนี่ย เขาน้อยใจนะ ขอไพ่หน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ธาตุดิน <coughs> สามดาบ เจ็บนี้นานยาวนานขอพอ สามดาบ เฮิร์ตนะ สามดาบ ห้าถ้วยนี่มันดวงใครเนี่ย สามดาบห้าถ้วย แปดเหรียญ ควีนไม้ค่ะ สิบดาบไม่น่า ต่อยผูกพันก็เนี่ยเก้าดาบ ในหน้าไพ่สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเร็วๆนี้มันมีความห่างกันเกิดขึ้นจริงคุณ มันมีความรู้สึกเหมือน คนหนึ่งมันจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีอีกคนหนึ่ง จะมีความรู้สึกอย่างนั้น หลุดไปโฟกัสเรื่องงาน หลุดไปโฟกัสเรื่องเงิน หลุดไปโฟกัสในสิ่งที่ โฟกัสได้ หน้าไพ่เนี้ย ถ้าเป็นตัวคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ความทุกข์ ความอกหัก ความเสียใจนี้มันไปตกที่เขาเลย เขาคือคนที่อยู่ในสภาพเนี้ย หยุมหัวตัวเองอยู่ ความสัมพันธ์นี้กู้ได้ยาก มีความรู้สึกอกหักเสียใจร้องไห้ ในขณะที่คุณสามารถใช้ฟังก์ชันชีวิตทำงานหาเงินได้ปกติเลย เคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ถ้านี่มันคือชีวิตเขา ถ้านี่มันคือชีวิตเขา ในขณะที่คุณกำลังร้องไห้ในการที่ เราไม่อยู่ในแผน ในอนาคตกับเขาที่เขาวางแผนโดยที่ไม่มีเราอะไรอย่างเงี้ย อยากให้รู้ไว้ว่าเขาใช้ชีวิตแบบปกติเลยอะ อืม อย่าร้องไห้เสียใจให้กับคนที่ เขาไม่รู้เลย เขาอาจจะรู้ก็ได้ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะเหมือนแบบเขาก็ทำงานของเขาไป ใช้ชีวิตของเขาไปกินข้าวอร่อยของเขาไปในขณะที่เราเนี่ย กินข้าวไม่ลง อืม ขอให้คุณเป็นเคสแรกละกัน เคสที่คุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาละกัน นะ ชาวธาตุดินทั้งหลาย เอาใจช่วยนะคะ อย่างน้อยไม่มีความรักมีตังก็ยังดี หรือถ้าสุดท้ายแล้วมันจะยังไม่มีความรักความสัมพันธ์ก็ให้รู้ว่า ใครคนหนึ่งที่เขาคนที่เดินจากเราไปคือคนที่เขาไม่ได้รักเรา อย่าเสียดาย เพราะถึงเวลา คุณจะได้มีพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้คนที่รักเราเขาได้เดินเข้ามานั่งข้างๆไง คุณไม่รู้หรอกบางครั้งอ่ะ คนเราเวลาคุณเห็นภาพพรีเวดดิ้ง เห็นภาพคนแต่งงาน เห็นภาพคนที่มีความสุข เจ้าบ่าวเจ้าสาวหรืออะไรก็แล้วแต่ กว่าเส้นทางมันจะมาลงเอยเป็นภาพรูปคู่ เป็นภาพครอบครัวที่สุขสันต์ที่เราเห็นกันน่ะ คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาผ่านการอกหักผิดหวังเสียใจหน้าตาแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว คุณอาจจะไม่รู้ แต่เขาเลือกที่จะไม่รับมันไว้ เพราะถ้าเราเลือกที่จะ ไม่เปลี่ยน เมื่อเราเจ็บอะนะ หรือเราอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเลือกที่จะไม่เปลี่ยน นั่นแปลว่าเราเลือกสิ่งนั้น เราเลือกความทุกข์นั่นเอง ด้วยตัวของเรา และถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนในสิ่งที่รู้สึกเหมือนลงทุนมาแล้ว ลุยมาแล้ว เหนื่อยมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย เขาก็คงไม่มีภาพแบบนั้น โพสต์มาให้เราเห็น หรือให้เราได้รับรู้ อืม ประมาณนี้แหละ พี่เอาใจช่วยชาวธาตุดินทุกท่าน ถ้าใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ แต่นี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังผ่านๆเหมือนนิทานเรื่องนึงแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ <coughs> จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปดวงความรักในครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ของชาวธาตุดินค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ